ลอตเตอรี่พลัส ลอตเตอรี่พลัสมีรางวัลที่หนึ่งทุกงวด
จับได้แล้วหญิงแสบลักรถป้ายแดงกลางห้างดัง น้องแมวผวามุดใต้เบาะ สุดท้ายเจ้าหน้าที่ช่วยปลอดภัย ไปติดตามเรื่องราวนี้ได้ในข่าวสดจุดเกิดเหตุวันนี้ค่ะ
ตอนแรกอะข่าวบอกว่าเขาโยนแมวไป
อืม
พวกผมก็ใจไม่ดีก็กำลังไปตามหาแมวตามสถานที่นั้นๆอยู่แล้วครับ
ครับ ครับ
ก็แต่สักพักหนึ่งมีพลเมืองดีท่านหนึ่งก็โทรมาบอกเหมือนกันว่าเรียบเจออะไรแมวอะไรทุกอย่างเรียบร้อยแล้วก็เลยแบบโล่งโล่งใจใช่
อืม
คือตอนนั้นเราห่วงทั้งแมวแล้วก็รถด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับแล้วก็ไม่เข้าใจด้วยว่าเขาทำไปทำไมอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ครับ
อยากจะเตือนอะไรเป็นอุทาหรณ์ไหมว่าคนที่จะจอดรถไว้แล้วติดเครื่องไว้อะไรอย่างเงี้ย
อ๋ออันนี้ก็เตือนไว้เลยครับมันทุกที่แม้แต่เสี้ยววินาทีมันมีความอันตรายหมดหมดหมดเลยครับอย่าอย่าชะล่าใจในการที่จะแบบว่าเออเราลงไปแป๊บเดียวหรือว่ายังไงครับก็ควร save ตัวเองแล้วก็ save เรามันไม่งั้นเสียเวลาก็เสียทั้งทรัพย์สินด้วยครับ
แต่ตัวน้องแมวเองไม่ ไม่มีร่องรอยการถูกทำร้ายเลยใช่ไหมครับ?
ไม่มีครับซนเหมือนเดิมครับตอนนี้กลับไปซนเหมือนเดิมแล้วครับ
บุคคลคนเนี้ย เราเห็นแล้วเนี่ย รู้สึกเขาเป็นปกติหรือไม่ปกติที่เรามองสังเกต
คือผมก็ไม่อยาก judge เขาแบบ
ในความรู้สึกของเราในความรู้สึกของเรา
คือความรู้สึกของผมก็ต้องเอาอารมณ์ส่วนตัวออกไปก่อนอะ
อืม
คือ คือมันก็จะบอกว่ามันมันย้อนแย้งกับการที่เขาเอาป้ายทะเบียนออกนึกออกใช่ไหมครับตรงเนี้ยมัน
อืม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 
มันคืออันนี้เราก็เหตุจูงใจในการที่คนมานั่งมานั่ง
ขับรถเรา
ขับรถเราขับได้เอาป้ายทะเบียนออกแล้วตัดสินใจที่จะชนแล้วอย่างเงี้ยคืออันเนี้ยคือ
มันมีความคิดตัดไตร่ตรองอะไรอย่างนี้เปล่า
ใช่ใช่มีการตัดสินใจใช่ครับ
คือดูแล้วเขามีสติยั้งคิด มีการคิดไตร่ตรองเอาป้ายทะเบียนออกอะไร
ใช่เพราะเขาเห็นทางหน่วยสถิติเขาแจ้งมาว่านั่งอยู่แถวนั้นนานแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับแต่คือจุดต้องแจ้งตรงนี้จุดระหว่างที่เขานั่งกับรถผมอะมันอยู่ไกลกันมากครับก็เลยกลับมาแจ้งความที่สน
ครับ
ครับคราวนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจก็บริการดูแลดีก็บอกเขาว่าช่วยดำเนินเรื่องให้เร็วครับรวมถึงทั้งพี่น้องประชาชนทุกคน
รู้สึกยังไงว่าเราได้รถคืนแล้ววันหลังจะไปเจอรถเมื่อคืนเนี่ย
ช่วยกัน อ๋อรู้สึกก็ดีใจแล้วก็อย่างแรกต้องขอบคุณทุกๆคนมากกว่าครับครับว่าเขาช่วยเรา
ด้านพยานเผยเหตุระทึก รับสุดตกใจภัยกลางเมืองกรุง ช่างอันตรายยิ่งนัก เราไปติดตามเรื่องราวนี้กันต่อเลยค่ะ
ผู้ต้องหาเนี่ยให้การภาคเศษ นะครับให้การภาคเศษนั่นหมายความว่า รับในข้อเท็จจริงในเรื่องพฤติการการขับรถจากไหนไปไหน นะครับแต่ยังมีบางประเด็นบางเหตุการณ์ที่ ให้การ ว่าอ้างว่านะครับอ้างว่ามีคนให้มาขับรถออกไป นะครับซึ่งต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าผู้ต้องหาเนี่ยสามารถให้การอย่างไรก็ได้ เพราะฉะนั้นเราก็บันทึกไว้นะครับฉะนั้นเนี่ยสรุปได้ว่า ในขั้นต้นเนี่ยให้การภาคเศษ
ลอตเตอรี่พลัส ลอตเตอรี่พลัสมีรางวัลที่หนึ่งทุกงวด
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า ยี่สิบ ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ